อุ้ย สวัสดีครับ มาพบกับ Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่ 27 นะครับ นะ EP 25 นะ ทำไมผมเขียนว่า 24 EP ก่อนก็ 24 EP ก่อนก็ 24 ทำไม 24 เหมือนกัน เขียนผิดนะครับ ขออภัยด้วย แล้วผมก็เขียนในคอมเมนต์แล้วดูด้วยนะครับ โอเคก็ EP ที่ 27 ก็มาทำชั้น 2 กันนะ ไม้มันเริ่มไม่เพียงสัมภาระแล้ว ก็ต้องไปตัดไม้มา ขี้เกียจเก็บแล้วนะครับ ตัดไม้ข้างทาง ที่ใกล้สุดกับคุณได้นะครับ บ้าน NPC รู้สึกว่าจะไม่เห็น NPC สักคนหนึ่งเลย มันก็ไม่ใช่เป็นบ้านร้างนะ แต่ NPC ไม่รู้ไปไหน มันแปลกมาก เฮ้ย สุนัข มีโซ่เปล่าเนี่ย เฮ้ย โซ่มี เฮ้ย กระดูกก็มี เดี๋ยว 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 อุ้ย อุ้ย มา น้องหมา นายน้องหมา โอเค นั่งเลยน้องหมา โอเค เราก็พบน้องหมามาแล้ว นี่ เราได้เลี้ยงสัตว์หนึ่งตัว กระดูกผมไม่ได้เอามานะ มาฟาร์มที่ skeleton นั่นแหละ ฟาร์มเลเวลที่เขาเรียกกัน มา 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 ให้มันมานั่งก่อน มานั่ง มานั่ง มา ยังไปหยิบพืชผัก โอเค ให้มันนั่ง เดี๋ยวเราต่อไปข้างบนกัน โอเคผู้ชม นี่ตรงนี้ก็ผมต้องวางขึ้นมาสัก 5 1 2 3 4 5 นะ เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง อึ๊บ เอาไม้นั้นมาด้วย นะ โอเค ชึบ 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 ผู้ชมครับ เวลาวันที่ 14 โรงเรียนก็จะเปิด ผมทำคลิปได้แป๊บเดียวนะครับผู้ชม ผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะ เวลาโรงเรียนเปิด พอปิดเทอมผมเห็นคลิปทุกคนเยอะมาก พอช่วงโรงเรียนเปิดหรือว่าเรียนออนไลน์ไม่เห็นเลยนะครับ ก็ผมก็ต้องขอไปจริงๆ ผู้ชมก็เรียนเหมือนกันนะ บางคนก็ไม่ได้ทำนะ ก็ผมบอกเป็นเรื่องที่ว่าบอกผู้ชมนะ เด็กตอนนี้ก็ต้องเรียนออนไลน์ อยากจะทำคลิปแต่ว่าต้องเรียนออนไลน์ กว่าโรงเรียนจะปิดก็ต้องนานนะ แต่ว่าผมก็ต้องให้เปิดบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตดูก่อน 1 2 3 4 5 โอเค โอเค เหลือไม้หนึ่งพอดี เอ้า เราลืมอะไรอีก ลืมอุดบล็อกข้างล่าง แล้วก็ลืมเอาไม้มานะครับผู้ชม เอ้ย ไม่ใช่ เอาดินมา ผู้ชมครับ ถ้าว่าผมไม่อุดนะครับ เวลาน้ำมันไหลก็มันจะไหลมาด้วยนะครับ เหมือนสมมุติผมใส่น้ำมาใช่ไหม ใส่น้ำมาถึงน้ำมันก็ไหลออกมามั่วนะครับ มันก็จะไหลมาถึงข้างล่างนะครับ ต้องอุดนะครับ ไม่เป็นไรเพราะว่าน้ำมันไม่สามารถสูงได้นะครับ ต้นอ้อยมันสูงแค่3บล็อกนะครับ ผู้ชมก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ Minecraft ให้เยอะที่สุดนะ แต่ Free Fire ผมไม่เรียนรู้นะ ผมไม่ชอบเล่น Free Fire เท่าไหร่ ไม่ชอบเลยแทบจะไม่อยากเล่นด้วย นะ ผู้ชมก็ถามว่าทำไมไม่เล่น Free Fire ผมก็บอกว่า ผมไม่อยากเล่น Minecraft มาเป็นของรักของผมนะครับ ผมชอบเล่นมาก Minecraft นี่นะครับผู้ชม ผมทำผิดนะครับผู้ชมเวลาสมมุติเราใส่น้ำใช่ไหม ผมทำถูกแล้วผู้ชม คิดผิด คิดนึกว่าตัวเองทำผิดแล้วก็วางดินข้างบน นะ เราก็จะพร้อมเอาน้ำมาใส่นะครับผู้ชม น้ำหมดนะครับผู้ชมก็ต้องตักเพิ่มมานะครับ น้ำเราก็ต้องใช้เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูว่ามันสวยไหม ผมทำไม่ใช่เพื่อว่า อยากจะทำเพื่อว่าโลกเรามีสิ่งก่อสร้างที่ว่าเยอะอันดับหนึ่ง นะ ใส่น้ำตรงนี้เลย ตรงนี้ แมว เอาน้ำไหลมาสักตรงนี้ น้ำก็จะหมดอีกแล้ว โอเค เราได้ตรงนี้แล้วไปหยิบเหมือนเดิมมา โอเคพร้อมปลูก นะ ประมาณกี่ชั้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ผู้ชมนะ ผมก็ทำให้ได้นะ โอเค อึ๊บ นี่ สวยเปล่าเริ่มใช่ไหม นี่นะครับ ก็รอให้มันโตก็ต้องปักทอดสักหน่อยนะครับ โอ้ย5 นาทีแล้ว เผื่อคลิปมันจะตัดเอง ก็ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องในการรัตพลให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ ดูน้ำหยดลงมาด้วย โอเค บายบาย